อย่างนี้เข้าเสร็จครับ วันนี้ เบาหยอง
แกงง่วงแกงง่วง
กินบักม่วง
มะม่วงครับผม เบาเด่นเห็นยังครับ
ตำมะม่วงตำมะม่วง
ตำมะม่วง
แกงง่วงวันนี้
แล้วเบาน้องนะครับ
โรชิมะม่วงครับผม
ว่าแล้วเชียวครับ
แกเครียดด้วย
แกเครียดด้วยครับเฟซเจอบล็อก
อืม
ไม่รู้ใครเข้ารหัสไปอีกว่างั้น
อืม อืม
เบาเดี๋ยวนี้ต้องเครียดเลย
หน้าตาดีจังเลย
เบาแล้วสมเขียว
อืม
เห็นแล้ว
เอ๊ะไม่เป็นไร ตั้งใหม่ก็ได้นะ
ใช่ใช่
คิดไม่มาก
สองหน่วย
สองหน่วยเลย
จำจำ
เออ
อู้ป้าไหม แกงกระเดือเลย
เออลูกจิ้มได้ไหมเนี่ย
บุตร
สดลูกจิ้มไม่ได้
ปิ้งแดดเดียว ทอด
อืม
เชื่อแล้วมันแดด
ย่างแล้วก็เอาไปตำให้ไว้ให้ไก่กิน
<laughs>
เดี๋ยวเอาลงไก่
ยำไก่
จะดูไก่ก่อนแก
อืม
ล้อมมาเรื่อย
ถ่ายไปกลืนน้ำลายไป
ๆอาบน้ำที่บ้าน
อืม
หรือไม่อาบเลย
เดี๋ยวอาบเลยเอาจากเวรเหมือนครั้งก่อนก็ไม่ได้อาบ
ต้องอาบแล้ว น้ำนี่ก็สะอาดแล้วไปอาบทำไมอีกที่บ้าน
อืม
จงอยู่เหมือนชีวิตเหมือนตัวเองนะ <laughs>
อืม เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวน้ำเปรี้ยวมันออกก่อน
มันเปรี้ยวหรือยัง <laughs>
โอ้ตั้ง
เดี๋ยว
หอมแล้ว
นี่หอม
หอมกระเทียมอยู่ในครก
อืม
ถ้าเข้ามาคนเดียว
ยอด
แน่ขนาดไก่ยังขึ้นมาแล้ว
อืม อะไรยัง
ขาดไม่ได้นะน้ำปลาน้ำปลา
ใส่
อุ้ยซอสหอยไม่ใช่ไม่ใช่ละ
สอง
ผิดสูตรผิดสูตร
จะผัดใช่ไหมจะผัดใช่ไหม ไหนน้ำปลา
มาแล้วมาแล้ว
ครับผม
ทำไมเขาดูท่าน
โอ๊
นัวแล้วกันนะ
ท่านวะ
ครับ
ทำไมเขาดู
มาถ่ายไปเรื่อยๆ
ใช้แทนน้ำปลาได้ไหมพี่
อืม
ใส่มะเขือด้วย
<laughs> โอ้ใส่มะเขือ
มะเขือคืน
อืมตัดฝาดตัดฝาดโอ้ยตัดเปรี้ยว
ไอ้มะเขือคืนไหมสีสสีเหลือง
อะไรนั่นมันก็ขืน
อืม
ไอ้ต้นมะเขือคืน
ครับ
น้ำม่วงมันจะเปรี้ยวเราต้องตัดด้วยมะเขือ
มันมีอันเดียว
ไอ้คนเรา
ตามด้วยน้ำปลา
เห็นไหม ไอ้คนเรา
น้ำตาลหน่อย
ครับผม
บอกคนเราไปไป
เราหาย
น้ำตาลนะพี่น้องไม่ใช่ชูรส
มอง แรกๆก็นึกว่าใช่ อืม
เวลาตำจะจะตำเยอะเด้อตำแค่นี้พอ พออีกสักพักเราใส่ผงชูรสมันก็เต็มครกอีก
<laughs> นึกว่าข้าวคั่ว โอ้ย สามผ่านนะพวกนี้สามผ่านนะครับ
อืม
นี่ครับก่อนเสร็จแล้วจะเป็นมันหอยเอาไม่ใช่ อืม
ใส่กับหัว มันมันมันเนาะ
อืม
อืมแล้วลองก่อน
ใส่ข้าวคั่วน้ำนะ
ใส่
อือหือ
ใส่จังอันนะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
แล้วใส่น้ำตาลอีกนิดนึง สูตรนี้ เด็ดมาก น้ำปลาอีก เติมด้วยความเผ็ด
ไม่ยอมเผ็ด
อ่า
ฮะแกลากออกเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่แกล้อมเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปล้อมช่วยเขาละ ชูรสครับสังเกตครับนี่มันมีแค่นี้ต่อไปใส่ชูรสลงไปมันจะเต็มครกพอดี
อืม
นี่ล้อมเอง
อ่า
นี่ล้อมใส่กันนะ
อืม
เอ้าไม่ได้ตุ๊กตีนมันคือที่เราบอก
เขาจะเอาตีนมันเรื่อยตัว
อืม
อ่าเรียบร้อย
โอเคครับผม
บัวไม่ได้นะ
วันนี้มีแต่แนวกิน
นะ
เคาะสามรอบ
มามาที่นี่ไม่รู้ไม่เป็นไรอยากใส่ปุ๋ยทุกทีเลย ดูสมบูรณ์เนาะ
เออสมบูรณ์มาก
เห็นแต่ดาขาวๆอ่ะ
อืม
ฮะ
เห็นแต่ดาขาวๆเลยวะ
คอมเมนต์นะเอาลงมาเลย ท่านในมึงอยู่
เดี๋ยวสุดเดี๋ยวสุด
จะได้จะได้
จานก่อน
จานยังไม่ล้างเลย
มีอะไรบ้างอ่ะ คือป่ะ
สม
อ่ามะม่วงมันก็เปรี้ยวเนาะ
นัว
ได้มันกินต้มยำ
อ้าวใครขโมยช้อนไปไหนอ่ะน้องบ่
น้องเหรอ สูตรนี้ต้องลองครับ
อ่ะ มา เซมเปิลเซมเปิล
เซมเปิล ไหนมาเด็กชิม
เอามา
ได้กินบ่
เออเหรอเมื่อกี้บอกคนไหนชิม นัว
เบบี้
นัว
แบ่งละ
เดี๋ยวว่าไม่ถึงกัน
ชิมไปแหละตากล้องนั้นเดี๋ยวไม่ถึง
มีประโยชน์ต่อพืชผัก พออีกสักพักก็ใส่ปุ๋ย
น้ำลายแตกสุดๆเลยขนาดกินเข้าไปแล้ว
กินเสร็จแล้วออกมาเร็วๆต่อแถวอยู่นี่ น้อง
มาเมาเฮง
ท่านทำอะไรนี่
อร่อยจริงอ่ะ
อ่า เปรี้ยวจี๊ด
นี่ขนาดยังไม่ใส่มะนาวแล้วนี่
กินหน่อย กินกินหน่อยเป็นยาระบาย
อืม
กินหลายจากจากจากเกือบท่าน
คือบ่ใส่มะนาวนะ
เออ
ขาดมะนาวตัวนี้
นู่ สุดยอดสุดยอด โอเคฮะ
ผสม
ของอร่อยเรา
ผสม
โดยบาเดนครับ เมนูที่สอง
ใส่ข้าวคั่วด้วย อันนี้ ตามลาบเหรอ
ทำลาบแล้วมั้งเนี่ย
ง่ายโจกเลย
ลาบม่วง
บนย่างดอกจังสี่
อืม โอ้ไปละไปละ ไปก่อน
อย่าลืมSUBSCRIBEครับ เอ้ย